ต่อไปจะเป็นช่วงอ่ากล่องเลวนะฮะ อ่ากดเข้าไปดู
Oh, I just knew I'd had something right.
มา มันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมยังไม่ได้นะ ไอซิกนา baro นะ รอบนี้จะได้ไหมไม่รู้ กดไป สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะผม ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเค ต่อไปจะเป็น BaroKi'teer นะฮะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาสองห้าหกแปด นะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ไหนดูซิ
You're a Tenno of great taste.
เอ้ยเชี่ยมอไซค์ใหม่ว่ะ
Just by looking at you.
เอ้ย ได้อยู่ โอ้โห โอเคเลย โอเคเลย เนี่ย Prisma เหรอ อ่ะ Prisma จริงด้วย อ่า แล้วเขาทำ Prisma มา แล้วเรามา ไม่มีมา Prisma เหรอ อะไรวะ อ่ะ แล้วผมไม่พอแป๊บนะ ผมขอ ผมขอ ผมขอแป๊บนึง
I understand, of course.
ผมขอแป๊บนึง เดี๋ยว ผมขอเลย ผมขอเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยากได้ อยากได้ แป๊บนึง โอนเลย ไปไปเนี่ย สาม มัน <laughs> ไม่ได้วะอันนี้มันไม่ได้วะมันต้องเอา คือ คือมันต้องหยิบเดี๋ยวนี้นะฮะ แป๊บนึง ขออนุญาตนะฮะ หยิบก่อน สองเอาไปก่อนนะ อันนี้น่าจะมีงบพอละ อ่า เรียบร้อย นี่ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ แลกโดยการเอาของพามาแลกเนาะ แล้วเราก็ดูค่าไอ้นั่นเอาเองนะฮะ ค่า อ่า ดูแคทเนาะอ่ะ
Ah, I can see you're no stranger to the finer things.
กดมานะ อันนี้หนึ่งอัน กิ้ง อย่างสวย อ่ะ ต่อมาไปดู อ่า mod Prime ก่อน อันนั้นคือของใหม่นะ เป็น อ่า skin มอไซค์นะฮะ จาก หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ ต่อไปออกมาเป็น mod Prime นะฮะ ก็เป็น Prime Leash นะฮะ เพิ่มระยะของ melee นะ อันนี้จำเป็นต้องแลก เออจำเป็นก็เป็นไปได้ก็แลกมานะ อ่ะ ต่อมาเป็น Prime Fever Strike อันนี้ก็ได้ใช้ ใช้บ่อยมากเลยพิษของ melee นะฮะ อ่ะ อันต่อมาเป็น Prime Shotgun Ammo อ่า อาจจะยังก่อนนะ Shotgun Ammo มันไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ แต่ก็เป็นไปได้ก็หยิบมาก่อนก็ดีครับ mod Prime เป็นไปได้หยิบทุกใบเลย เพราะว่ามันเผื่อได้ใช้เนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นอะไร Weapon Recoil อันนี้ใช้ ผมส่วนตัวผมใช้นะ เออ คนอื่นยังไงไม่รู้ มันจะเอาไว้เผื่อแบบ อ่า สมมุติคุณไม่ได้ใช้ Dead Head ใช่ปะ มันก็จะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เกือบนิ่ง แต่ไม่นิ่ง แต่ถ้าสมมุติกรณีที่คุณใส่ Dead Head มันจะเป็น ห้าสิบ ใช่ไหม ห้าสิบ กับไปใส่อีกใบหนึ่งก็จะเป็น ห้าสิบ เท่ากันก็จะร้อยพอดี หรือไม่ก็แล้วแต่ของ อ่า อินแคนอนใช่ไหม เออ นี่ก็เอาไว้เผื่อใช้แล้วกัน เออ อันต่อมาเป็นอะไรเนี่ย shotgun อ่า มูลี่เผาเมอร์เมอร์นะฮะ เป็นไปได้ก็แลก อ่ะ ทุกครั้งเลย ก็จะบอกประมาณว่า อ่า mod ขาว mod ขาวที่เป็น mod Prime เป็นไปได้แลกไว้ เออ เพราะมันได้ใช้ตลอดนะฮะ อ่ะ ต่อมาเป็น อ่า อันนี้ดูไปแล้วเนาะ เป็นมอไซค์ Prisma นะฮะ เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นไซอาดาน่าที่เป็น Prisma เหมือนกันครับผม ต่อมาเป็นอ่าแขน เป็นแบบเขาเรียกนะเกาะแขนที่เป็นปีกค้างคาวเป็น Prisma เหมือนกัน อ่ะต่อมาเป็น skin ไฮดอยอ่า Immortal Skin อันนี้เปิด Prime Toggle ได้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นอ่าไฮดอย Prime ที่มีลายอะไรประมาณเนี้ยเออ ต่อมาเป็นกอกอน อันนี้ใส่กอกอนได้ แต่ว่าพอพอขึ้นเป็นกอกอนอีแคนนอนมันก็จะเป็นอีกแบบนะ ไอ skin นี้มันก็จะหายไปโดนทับ ต่อมาเป็น skin อ่าดีจินเหรอดิลิจินดิลิดิลิก้าเออดีจินที่อะไรดิลิก้า เป็นลายแบบทหารทหารหน่อย อ่ะอันต่อมาเป็นเกราะนะฮะ เกราะแขน อันนี้สองข้างไม่เท่ากันนะฮะ ใครไม่ชอบ symmetry ก็ไม่ต้องแลกไปเนาะ แต่ถ้าใครแลกเก็บก็เก็บไปเลย มันเอาไปใส่พวกตัวที่แบบว่าบึกๆแบบไลโน่อะไรนั้นก็สวยดี อ่ะต่อมาเป็นเกราะเซตเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเป็นของขานะ อันนี้ค่อนข้างยื่นนิดนึง เออ ไอพวกตัวธรรมดามันจะติดตรงเข่านะฮะ อันนี้มันมันเหมือนมันมีเข่าอยู่แล้วเขาก็เลยเอามาลงข้างล่างนะฮะ อันต่อมาเป็นเกราะอันเดิมเซตเดิมแต่ว่าเป็นช่วงอก เนี่ยใส่ตัวแบบพวก slim slim มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะ อันต่อมาเป็นอ่าบาลุก Immortal Skin อันนี้ก็มี Prime Toggle เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นอ่าบาลุก Prime ที่มีลายประมาณนี้เนาะ อันต่อมาเป็นอ่าพระเครื่อง <laughs> พระเครื่องติดกับบาลเทนโนโอ้โห ไม่เห็นเลย เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เออ ก็ลองลองมาดูกันเอาเองนะฮะ อันต่อมาเป็นไซดาน่าของบาโล อ่ะไซอาดาน่าของบาโลอีกอันนึง อันต่อมาเป็นอีฟิเมล่าที่เป็นอ่าใบสน เออ อันนี้มาตลอดนะ ไอแบบนี้นะ ไออันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ของยูริเอลเองนะฮะ ไอที่เป็นไฟ อ่ะ ต่อมาเป็นอาวุธ อาวุธก็จะเป็นมาละเดตรอน อันนี้เก็บ เอ็ม อาร์ นะฮะ เรามีเดตรอน อ่า เทเน็ตเดตรอนอยู่แล้ว อ่ะ ต่อมาเป็น โวก้าเวทเหรอโวก้าเวท อ่า เก็บ เอ็ม อาร์ อ่า ปิสมาทวิน กิมไลอันนี้ก็เก็บ เอ็ม อาร์ ปืนยิงแม็ก ต่อมาเป็นของทั่วไป อันนี้อ่าซานุกะ ซานุกะเป็นไปได้ก็ถ้าถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้อาวุธจากมันนะก็แลกมาเพื่อเปิดก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไป อ่าไปกวนตีนคอปัสไปไปช่วยกิเนียครับ ไปกวนตีนคอปัสก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะ mark เราแล้วก็ไปเกิดตามด่านเออแต่ว่าถ้าใครไม่อยากทำแบบนั้นก็แลกเอาก็ได้เนาะ แชร์กับเพื่อนก็ได้ อ่ะต่อมาเป็นอ่าคูโวที่มันเป็นแบบถ้วยรางวัลเออเอาไว้วางบนยานได้สวยดีนะฮะ ต่อมาเป็นอ่าของตกแต่งยานเหมือนกัน เหมือนพวกดอกไม้พลาสติกปะใช่ไหม อืม โปสเตอร์ อืมโปสเตอร์ตกแต่งยาน ไอ้นี่มันหันหาวปะไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะลูกมันอะ อืมอันต่อมาเป็น Excalibur Proto Proto Arm อ่าจิ๊บ ต่อมาเป็นกระหล่ำ เอ สี่ เอ็ม ห้า เอ สี่ เอ็ม ห้า จะมีอ่า Arc Magnus อ่า Forma Bundle Magnus Prime Blueprint Arc Magnus Prime Link อ่า Magnus Prime Receiver แล้วก็ Magnus Prime Barrel ก็คือเป็น Magnus กับ Magnus อ่าไม่ใช่ เป็น Magnus Prime กับ Arc Magnus เออ ก็อยู่ในลูกเดียวนะฮะ ใครยังไม่มีทั้งสองปืนก็สามารถมาเปิดอันนี้ได้เนาะ อันต่อมาเป็นกิฟต์ของ TennoCon อันนี้สวยขยับได้ด้วย แต่ทำไมมัน อ่ะ จิ๊บเหรอ ถ้าจิ๊บไม่ใช่ ถ้าจิ๊บมันเป็นจิ๊บเป็นรูปโปรไฟล์อย่างนี้เนาะ ไม่ใช่สติกเกอร์ เออ ผมเข้าใจผิด อันนี้แหละ Login Music ของดันเต้นะฮะ อันต่อมาเป็นคุกกี้คาแวดจิ๊บ อันต่อมาเป็นคุกกี้คูโบจิ๊บ ต่อมาเป็นอ่า quest อินลอสใครยังไม่ได้ทำอ่าตัวละครอินลอสปกตินะฮะ สามารถมาแลก quest นี้ไปทำได้เช่นกันนะฮะ ต่อมาเป็นอ่าอันสุดท้ายมันจะเป็นอ่า quest ลับ ก็คือถ้าเอาอินลอสพามมาคุย มันจะมี quest ให้ปกป้อง baro นะฮะ ต่อไปจะเป็นช่วงอ่ากล่องเลวนะฮะ อ่ากดเข้าไปดู มา มันจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมยังไม่ได้นะ ไอซิกนา baro นะ รอบนี้จะได้ไหมไม่รู้ กดไป ไอ้เหี้ยมาแล้ว หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหี้ยอะไรเนี่ย Universal โคตรเหี้ย แล้วข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย แย่ว่ะ ไม่เป็นไร สิ้นเวรสิ้นกรรมนะฮะสำหรับกล่อง baro นะ นี่กะให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะเนี่ย แต่ว่าเออไม่เป็นไร ได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับแม่งอีกเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผม หรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน บาย